เปิดบ้านทรายเจริญปุระชีวิตดีงานรุมรับทรัพย์รัว ทรายเจริญปุระมีชื่อจริงว่าอินทิราเจริญปุระ ชื่อเล่นทราย เป็นนักแสดงนักร้องชาวไทย เป็นบุตรสาวของอดีตนักแสดง และผู้กำกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงรุจรณภพทราย มีชื่อเสียงโด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องนางนาค สองห้าสี่สอง รับบทเป็นแม่นาคพระโขนง จนทำให้ได้รับความนิยมสูงสุดในขณะนั้นจนปัจจุบัน และยังถูกพูดถึงว่าเป็นแม่นาคเวอร์ชั่นที่น่ากลัวที่สุดอีกด้วยหากติดตามคุณทรายผ่าน ไอ จี จะเห็นว่าคุณทรายนั้นมีงานเข้าตลอด ล่าสุดกลับมีเพจดังได้นำเสนอว่าคุณทรายนั้นไร้งาน ไม่มีใครกล้าจ้างและหันมาขับแกร็บ ทำเอาคุณทรายไม่อยู่นิ่งต้องออกมาแถลงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าไม่รู้จะกดอะไรก่อนดี ระหว่าง หนึ่ง ไม่มีงาน ซีรีส์เพิ่งปิดไปหนึ่ง ถ่ายหนังอยู่อีกหนึ่งค่ะ สอง รูปไม่สวย ช่วยอัปเดตรูปร่างหน้าตาตอนนี้ด้วยค่ะ สาม เพจปลอม เมื่อไหร่เพจปลอมจะหายไปจากโลก คนก็ตามเยอะจัง อยู่ๆ ก็มีกระแสออกมาว่านักแสดงสาวทรายเจริญปุระ หนึ่งในคนบันเทิงที่แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนทางการเมืองมาตลอดขณะนี้งานหายและได้ทิ้งวงการบันเทิงไปแล้ว งานนี้เมื่อทรายเห็นข่าวของตนเองก็รีบออกมาชี้แจงโดยด่วน มีเรื่องให้ต้องออกมาอธิบายในทันทีเมื่อทรายเจริญปุระเห็นเว็บเว็บหนึ่งลงข่าวว่าเธองานหายทิ้งงานในวงการ เนื่องจากที่ผ่านมาอาจจะเห็นว่าทรายแสดงจุดยืนทางการเมืองอย่างชัดเจน เลยทำให้หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเธอไม่มีงานในวงการ แต่แท้ที่จริงแล้วเจ้าตัวยังคงถ่ายละครอย่างต่อเนื่องล่าสุดทรายได้แชร์ข่าวจากเว็บดังกล่าวบอกว่าเผยชีวิตของคุณทรายเจริญปุระทิ้งวงการเพื่อสิ่งที่เลือก ซึ่งทรายชี้แจงทันทีว่านาทีนี้ฉันอยู่กองจ้า ถ่ายซีรีส์อยู่สู อย่ามาหาพูดว่าทิ้งวงการ รับงานจ้า เป็นแม่เป็นพี่หนักเอาเบาสู้บูได้ไม่ตายเอฟเฟกต์ว่างจ้างได้หลังจากที่สูญเสียคุณพ่อและมีประเด็นข่าวมากมายถึงทายาททั้งเจ็ดที่มีการแตกแยกทางใหม่ทรายยืนยันจากปากไม่มีปัญหาเรื่องแย่งสมบัติบิดาผู้ล่วงลับแน่นอน ส่วนวิภาวีเจริญปุระได้ออกมาพูดถึงกระแสที่ว่าพี่น้องทั้งสามมีปัญหาแตกแยกกันนั้น เจ้าตัวบอกว่าจริงๆแล้วทั้งสองครอบครัวยังรักกัน และอยากให้พ่อหมดห่วงในเรื่องนี้ เคยมีข่าวออกมาแต่จริงๆแล้วเราสองครอบครัวก็รักกัน และก็สามัคคีกัน อยากให้พ่อหมดห่วงเรื่องนี้ เพราะเราพอจะทราบว่าพ่อห่วง ถึงเรื่องที่อาจจะว่าสองครอบครัวเข้ากันไม่ได้ แต่จริงๆ ถ้าเราจะทำดีที่สุดทางแม่แอด และทางทราย และทางน้องๆด้วย คือทุกคนเข้าใจ ซึ่งตอนนี้พวกเราก็เหมือนกับว่าต้องกอดคอกัน เพื่อให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้ด้วยดี